สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเตือนลูกค้านะคะ ที่ชอบซื้อสีสมุนไพรแบบสระไปทำเองที่บ้านนะคะ อย่าหาทำนะ เพราะถ้าวันใดวันหนึ่งคุณคิดกลับมาทำสีเคมี ผมคุณจะต้องฟอกเท่านั้น ฟอกและหรือทำไฮไลท์เท่านั้น ผมถึงจะติดสีนะคะ ไม่งั้นผมคุณจะไม่ติดสีเลยให้ตายเถอะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่เสียเงินค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน สิ่งแรกนะคะก็คือเสียตังค์ฟอกผม เสียตังค์เชื่อมแกนผมนะคะ เสียตังค์บำรุงพรีเมียม เสียตังค่าลงสีเคมีใหม่ทั้งหัว ที่สำคัญเสียเวลาเกิน 5 ชั่วโมงด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ การฟอกไม่ใช่ว่าฟอกรอบเดียวแล้วสีมันจะออกเลยนะ บางคนฟอก 2-3 รอบนะคะ กว่าจะล้างสีดำออกจากเส้นผมได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายและเป็นเรื่องที่เสียเงินเยอะมาก ถ้าไม่คิดจะทำสีเคมีแล้ว คุณย้อมสีสมุนไพรไปได้เลย แต่ถ้าคุณยังมีใจรักในสีเคมีแล้ววันใดวันหนึ่งฉันอยากทำสีเคมีขึ้นมา ผมคุณจะต้องโดนฟอกนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ฟอกอย่างเคสนี้นะคะ สีก็จะติดเฉพาะโคนผมนะคะ ปลายผมสีจะติดค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะ วันนี้ก็เลยเล็มปลายผมให้กับลูกค้าไปนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ตัดผมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลงสีโคนผมไปเรื่อยและห้ามไปย้อมสีสมุนไพรอีกนะ